ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของพ่อเซียนอุดรต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์เนาะพี่น้อง วันศุกร์ที่ยี่สิบหกธันวาคมหกแปด ลาวพัฒนาออก หกห้าศูนย์ ศูนย์ห้าสอง ครับเลขล่างก็ออก ศูนย์ศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อเซียนอุดรงวดที่ผ่านมาก็หลุดได้พี่น้อง นี่นะครับ วันศุกร์ที่ยี่สิบหกธันวาคมสองห้าหกแปด ลาวพัฒนาพ่อเซียนอุดร บนล่างวิ่งรูดสามกับเจ็ดเน้นที่สาม ครับสามกับบ่มาเจ็ดกับบ่มาเนาะพี่น้องเนาะหลุดเลยงวดนี้ เอาบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ มีเขามีหลุด ครับบ่ว่าครูบาอาจารย์ใดเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกนะครับ ครับวันจันทร์เนาะพี่น้อง ครับ บนล่างนะพี่น้องเลข ครับพ่อเพิ่นให้มาเลขสามตัวพี่น้อง ครับมีหกมีสามมีเก้านะครับ ครับสามตัว ครับหลักหกพี่น้อง หกเจ็ด หกเก้า หกแปดนะครับ หลักสาม สามเจ็ด สามแปด สามเก้านะครับ หลักเก้า เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้านะครับ ครับพอเพิ่นบ่ได้เน้นให้ได้พี่น้อง เอาฉะนั้นแล้วเฮามักตัวใดกับพิจารณามึงเด้อพี่น้องเด้อหลักหกหลักสามหลักเก้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับวันจันทร์ที่ยี่สิบเก้าธันวาคมสองห้าหกแปด ลาวพัฒนาพ่อเซียนอุดร บนล่างวิ่งลูด ครับเลขสามตัวพี่น้องหลักหกหลักสามหลักเก้า ครับหลักหกกับหกเจ็ดหกเก้าหกแปด หลักสามสามเจ็ดสามแปดสามเก้า หลักเก้ากับเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าเนาะพี่น้องเนาะ เอา พิจารณามึงได้พี่น้องเด้อมักสอบตัวใดกับพิจารณามึงเอาเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่รู้ว่าสิเห็นบ่พี่น้องมั่วมั่ว เป็นมั่วมั่ว นี่นะครับ วันจันทร์ที่ยี่ อ๋ออย่างนี้สองห้าหกแปดลาวพ่อเซียนอุดร เลขเด่นหกสามเก้า หกเจ็ดหกแปด หกเจ็ดหกเก้าหกแปดสามเจ็ดสามแปดสามเก้า เก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าพี่น้องมั่วขนาด เอาพอเห็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาก็เตรียมข้ออวยพรคอยเข่าขอให้ปังเนาะพี่น้องเนาะจะได้โศกๆมันๆกันนะครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเซียนอุดรเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็อวยพรคอยเข่าขอให้ปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โศกๆมันๆกันนะครับ ครับอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเขามาแล้วก็จะลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ก็ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อโศกๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม